และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็น main นาครอสที่กำลังมองหา skin ที่มีแอนิเมชันล็อบบี้สวยๆ อลังการแบบนี้นะฮะ เอาไว้ดูเพลินๆ ก่อนลง rank หรือตอนได้ เอ็ม วี พี นะครับผม รวมไปถึงโมเดลเอฟเฟกต์ skill และท่าวาร์ปที่งดงาม ถ้าอย่างนั้น skin นี้ก็ตอบโจทย์คุณผู้ชมมากๆครับ กับ Nakroth Unchained Spear และนี่คือหน้าจอการสุ่ม skin ใหม่ Nakroth นะฮะ ระบบจะให้เราเลือกเปิดได้สูงสุดทีละ ห้า ช่องนะครับ ถ้าเราโชคดีเนี่ยเราก็จะได้นาครอสทันที แต่ถ้าเราเกลือนะครับเราก็ต้องเปิดไปเรื่อยๆ จนเหมาหมดกระดานนั่นเอง การสุ่มครั้งนี้ผมเริ่มต้นที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ด คูปองนะฮะ จากนั้นผมก็ผลาญคูปองเปิดทีละ ห้า ช่องแบบรัวๆครับ ช่วงแรกๆเนี่ยค่าเปิดเนี่ยก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ทีละร้อยกว่าคูปอง ทีละ ห้าร้อย คูปองโดยประมาณนะครับ แต่พอหลังๆเนี่ยมันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ และแล้วก็มาถึง ห้า ช่องสุดท้ายครับ อันนี้เนี่ยผมเลือกเปิดทีละ สอง ช่อง เผื่อว่าดวงดีผมจะได้ skin ใหม่นาคอสเลย ป้าบเข้าให้เป็น double เพชรแดงครับผม เหลือ สาม ช่องสุดท้ายผมจัดทีละหนึ่งครับ ป้าบเข้าให้เพชรแดงเช่นเคย สอง ช่องสุดท้ายจัดทีละหนึ่งเพื่อความลุ้นครับ แล้วก็ถือว่าผมโชคดีได้นาคอสทันทีไม่ต้องเหมากระดานครับ คูปองผมเหลืออยู่ที่ สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบหก สรุปก็คือโดนไปทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คูปองครับผม ก็สำหรับใครที่พร้อมจะไปดูคลิปรีวิว skin ใหม่นาครอส Unchained Spear ใน rank จริงแล้วล่ะก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้หนึ่งครั้ง และไปลุยกันเลยครับผม Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม RoV บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมดังๆได้ทุกเกมเลย สามารถจ่ายได้หลายช่องทางด้วยนะ เติมได้ทั้งช่องทางบนเว็บไซต์ ไลน์ Facebook ไอ จี เติมเกมราคาถูกต้องที่ Richman Shop เท่านั้นเอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pjy Gamer นะครับผม และตอนนี้เราอยู่กับการรีวิวนาครอส skin ใหม่ที่มีท่าวาร์ปโคตรจะเท่นะครับผมเป็นแบบการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดแบบนี้นะเอ้ยไม่ชอบเหรอนายไม่ชอบเหรอทำไมนายทำไมนายทำหน้าแบบนั้นล่ะ carry ซึ่งสำหรับ skin นี้นะครับผมความพิเศษก็คือเมื่อเราได้ buff ฟ้านะครับ อาวุธของเราเนี่ยจะเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ แต่ว่าถ้าเป็น buff แดงเนี่ยก็จะไม่เปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะเป็นสีโทนฟ้าฟ้าเหมือนเดิมนะฮะ คุณผู้ชมที่รักครับ เนื่องจากในช่วงต้นเกมของคลิปนี้นั้นน่าเบื่อเกินไปผู้เล่นทั้งสองทีมไม่ค่อยได้บวกกันเลย และคลิปนี้ผมอยากเน้นไปที่ความสวยงามของ skin เป็นหลัก จึงอยากขออนุญาตพาผู้ชม warp ไปช่วงที่สนุกที่สุดของเกมนี้ นั่นก็คือช่วงกลางเกมบวกรัวๆ แล้วก็ late game เนี่ยสนุกตึงมากๆครับผม ถ้าพร้อมแล้วเรา warp ไปกันเลยนะครับเลเวลเก้าแล้วครับคุณผู้ชมมาจังหวะนี้ยังไม่ได้บวกกับใครเลยนี่ อาวุธของเราจะเปลี่ยนเป็นแสงสีทองแบบนี้นะฮะเมื่อเรามี buff ฟ้าอยู่ในตัว นี่ไปฟาร์มกันต่อนะครับผมจังหวะนี้เลเวลสิบแล้วเราได้ออมิอาร์มาเพิ่มนะครับเราจะตีแรงขึ้นแล้วก็มี cooldown นะครับส่วนมาจ้านี้เราจะไม่ยุ่งนะครับ ตัวอะไรโกงโกงนะฮะเจอบ่อยด้วยนะครับผมคุณผู้ชมเล่นโบบาลอนกันบ้างหรือยังครับสำหรับฮีโร่ใหม่นะ เล่นแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างเป็นยังไงนะครับ ลองคอมเมนต์มาให้ผมอ่านเล่นๆหน่อยนะครับผมแบบชอบไหม <laughs> เออมันแบบ damage เป็นยังไงบ้างช่วงต้นต้นเกมเนี่ยผมว่าน่าจะเบาหน่อยแต่ว่า late game เนี่ยใครเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะเฮ้ยจังหวะนี้ครับเราต้องมาช่วย carry ก่อนเฮ้ย สวยจัดสวยจัดแบบนี้ได้ป้อมแน่นอนครับ ขออนุญาตกลายร่างเป็นคิวกอดเวอร์ชันพุ่งซิกแซกได้นะฮะ นี่แทะป้อมแบบรัวๆนะครับผม ตอนนี้เรายังมี buff ฟ้าอยู่ในตัวนะ เพราะฉะนั้นอาวุธของเรานะครับ จะเป็น อุ๊ย ใครอะมาทำอะไรแถวนี้ ขออนุญาตช้อนทีหนึ่งนะฮะ ไปฟาร์มกันต่อครับคุณผู้ชมจังหวะนี้ buff ฟ้าหมดแล้วนะครับ เราก็จะกลับร่างมาเป็นแบบนี้นะครับผมสีฟ้าฟ้านะฮะ และถ้าอยากเราจะเอ่อถ้าอยากกลายร่างเป็นร่างสีทองต้องไปเอา buff ฟ้าต่อนะฮะ จังหวะนี้แบบซิกแซกเข้าไปนิดหน่อยนะครับขู่เล็กน้อยให้อ่าไบรอนนะครับผมเปิด ulti นะตอนนี้เราเจอกับไบรอนนะครับ ผมแบบตอนนี้แบบเวลาจะพูดชื่อตัว B นะครับ ต้องแบบคิดก่อนคิดดีๆว่าแบบโบบารอนไบรอน <laughs> แบบบีแจนไบจันนะครับผมโอ้โห เดี๋ยวจะมีบิโลมาอีกนะครับสำหรับปลาฉลามสุดโหดนะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปผมรีวิวฮีโร่ใหม่ตัวถัดไปของ ROV นะครับ ชื่อว่า Billow นะ B I L L O W นะครับ Billow นะ ไปหาดูกันได้นะครับ ตัวนี้แบบน่าเล่นมากๆนะครับสวัสดีแพนด้าคุงนี่ก็ยังกับหม่อมเนี้ยออกไปเลยเหรอนะฮะฟาร์มกันต่อครับ รับรองเลยว่า skin ของบิลโลนี่จะต้องแบบสวยงามมากๆนะครับ แบบว่าปลาฉลามตัวใหญ่ๆ หรือปลาฉลามอนิเมะกระโดดกัดคออะไรเงี้ยนะฮะ น่าจะแบบทั้งน่ารักทั้งเท่นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นตัว main ของ พี เจ วาย แน่นอนครับอ่าไปกันต่อครับจังหวะนี้มาอยู่ที่เลนกลางนะฮะเผื่อมีอะไรทำไม่มีอะไรทำก็เหลาป้อมเล่นทีนึงฮะอ่าได้ได้เลือดป้อมเยอะอยู่นะนะครับหกเจ็ดร้อยเลย แรงอยู่นะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีคนแบบว่ากันเนี่ยเราสามารถหลอยอีกสักสามทีสี่ทีก็น่าจะแตกแล้วนะครับอ่าฟาร์มไปครับนาคอสแล้วก็หาจังหวะทำ wave สูงๆนะครับเอามังกรแสงไหมเพื่อนอ่าอยากให้คนแบบช่วยเราสักคนสองคนนะเพราะว่าจะได้อ่า objective ไวๆนะอุ้ยฝั่งนู้นก็เอา Dark Slayer เหมือนกันนะครับอืมเกมนี้ค่อนข้างตึงนะครับผมทั้งสองทีมนี่คือเล่นกันระมัดระวังมากๆนะครับต้นเกมนี่ผมแบบเหงาจัดเลยอะไม่มีใครเล่นอะไรกันเลย <laughs> ทุกคนแบบ safe มากๆนะฮะเฮ้ยอืมงัดซะหน่อยแต่ผมจะไม่เล่นเยอะกับเขานะเพราะว่าเขาเป็นโลมมิ่งนะครับเขาอาจจะแบบว่าอยู่ดีก็กดโล่เด้งขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็รอดแล้วผมก็โดนยำนะครับผมจะเล่นเยอะใส่ carry นี่คาเฟนี่ดีกว่าครับจังหวะนี้ซัดไปเรียบร้อยมีแพนด้าอยู่ข้างบนนะอ่าสำหรับ skin นี้ก็มีแบบป้ายประกงประกาศนะครับแล้วก็มี skin ปุ่มด้วยนะนะครับสวยนะครับผมใครที่เป็น main นาคอสก็สามารถจัดกันได้นะครับหรือว่าใครยังไม่เคยมี skin นาคอสอื่นๆนะครับก็สามารถเริ่มต้นจาก skin นี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าให้ผมแบบแนะนำด้วยใจจริงนะ ใครที่มี skin แบบแพงๆอยู่แล้วเนี่ยอาจจะข้ามได้นะครับผมอย่างเช่นเคยมีนาครอสคิรัวอยู่แล้วอาจจะข้าม skin นี้ได้นะครับแต่ถ้าใครแบบเพิ่งมาเล่นนาครอสนะครับเพิ่งเป็น main แล้วไม่มี skin เลยนะครับผมแนะนำเลย skin นี้จัดได้เลยนะครับผมโดยเฉพาะแอนิเมชันล็อบบี้นะครับโคตรตึงโคตรสวยนะแล้วก็ท่า warp นะครับอันนี้คือแบบ ทีเด็ดเลยนะครับท่า warp ยาวไปครับสำหรับแนวทางการเล่นนาครอสนะทำ wave ให้สูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับทำ wave ให้สูงก่อนเสมอแล้วค่อยไปช่วยเพื่อนเฮ้ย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 จะเอาหรอ เธอจะ
สายล่างจะได้อะไรครับ จังหวะนี้ฮะ
โอ้ยเมื่อกี้พี่เลย พี่เลยอะไรเลย
ร้อยครับผมอู้ลิเลน่า skin สวยด้วยนะครับเนี่ยเอาอย่างเรื่องครับผมไปกันต่อฮะเป็นนาครอสต้องดัน wave ทุกเลนนะครับผมเมื่อกี้เราดันขวาไปแล้วและเก็บลิเลียน่ามาได้นะครับเดี๋ยวเรามาดันซ้ายดันบนกันบ้างนะครับผมเฮ้ย มีพี่แพนด้าเดินมาครับแล้วเลือดครึ่งหลอดแบบนั้นอืมมันเคี้ยวนะมันเคี้ยวนะมันเคี้ยวนะ skill สองโอ้โหเมื่อกี้ติดตันน่ะเกือบสวยแล้วไงล่ะเรานะครับโอเคยังได้อยู่ครับเดี๋ยวเราไม่จำเป็นต้องกลับบ้านนะครับแต่ว่าต้องหา creep นะครับในการตีดูดเลือดเด้งเลือดนะครับผมนั่นคือเหตุผลว่าทำไมนาครอสต้องใช้ rune กลางนะครับเป็น Essence Reaver ดูดเลือดสิบเม็ดนั่นเองนะฮะคือถ้าไม่มี rune นี้นี่เราอาจจะต้องกลับบ้านบ่อยขึ้นนะครับแล้วพอต้องกลับบ้านบ่อยเนี่ยข้อเสียมันเต็มไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเล่นนาครอส patch นี้อย่าลืม rune Essence Reaver เสมอนะครับผมจนกว่าของป่าจะมีดูดเลือดนะครับ <laughs> ซึ่งเมื่อก่อนนะสมัยนู้นนะครับใครแบบว่าเล่นทันบ้างนะครับเม้นกันมาหน่อยนะสมัยนู้นนะครับของป่าเนี่ยมีดูดเลือดนะครับแล้วก็แบบ โดนเอาออกไปแบบหลายปีแล้วนะฮะจังหวะนี้ไล่จับแพนด้ากันหน่อยครับผมสวยงามครับติดคีพอดีนะเมื่อกี้นะครับพลังแห่ง rune critical สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ติดบ่อยมาก <laughs> เผลอๆบ่อยกว่าลิงวัดหนังผมอีเนี่ย เมื่อกี้ตีคีติดอีกแล้วครับโอ้โหหรือว่ามันจะมีวิญญาณลิงอยู่ในตัวแล้วครับอันนี้มันตัวอะไรอะ ฮะเราตีติดบ่อยว่านี่คือแบบวิญญาณลิงหรือเปล่านะฮะแต่ดูไม่ออกว่าเป็นตัวอะไรนะอสุรกายหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับไปฟาร์มกันต่อนะครับผมตอนนี้ก็หิวกระหาย buff ฟ้ามากๆเลยนะครับดัน wave กันต่อครับคุณผู้ชมจังหวะนี้เพื่อนบวกกันข้างบนนะครับและเก็บไปสามตัวเพื่อนเราโหดจัดๆครับส่วนเรานะถ้าเกิดว่าเพื่อนเล่นไว้ดีอยู่แล้วนะเราอาจจะไม่จำเป็นต้องไปเติมนะครับแล้วก็ไปทำ wave ขวาสุดแทนนะครับเผื่อได้ป้อมนั่นเอง wave ขวาสวยงามครับเรามาเล่นตรงนี้กันบ้างเฮ้ย เจอมาจ้าพอดีครับ แต่ว่าไม่น่าไหวว่ะ <laughs> โอ้โหติด critical ด้วยตัวมันโกงเกินเฮ้ย เอา อะไรอ่ะ เดี๋ยวนะครับทุกคนเมื่อกี้มันคืออะไรวะผมแบบสาบานเลยนะว่าผมกด skill หนึ่งไปด้านซ้ายแค่ครั้งเดียวแล้วเหมือนแบบมันกระตุกอะไรไม่รู้แล้วก็อยู่ดีก็ผมก็ไปอยู่ที่ลิเลน่าแล้วนะครับแต่คือผมไม่ได้กด skill ครั้งที่สองนะ ผีหลอกหรือเปล่าวะ นะครับ บ้านผมอาจจะมี พลังงานบางอย่างก็เป็นได้แต่ตอนนี้ใครเดินผ่านตรงนี้นะครับถึงคาดตายแน่นอนนะเรียบร้อย <laughs> แพนด้าแบบอะไรวะเนี่ยนะครับอยู่ดีภาพตัดนะฮะ เอาละ ตอนนี้ครับผมเราค่อยๆเล่นได้นะนะครับตรงกลางมีสามเดี๋ยวผมไปทำ wave ขวาก่อนนะ ตีป้อมได้ครับโอเค ตรงกลางครับ มีการเคลื่อนไหวอุ๊ย มีการบวกกันเนี่ยลิกเตอร์เราไม่พร้อมนะโอเคครับเรียบร้อยฮิกซี่ไปก่อนเลยกลายเป็น fight สี่สี่ครับแต่ว่าเรายังมีมันม่วงอยู่นะ อาจจะขึ้นบ้านได้อยู่ นะครับ ต้องค่อยๆเล่นอ่ะเมื่อกี้ลิกเตอร์ไม่อยู่นะครับจริงๆเราไม่ควรทำอะไรเลยนะแบบว่า ใจเย็นๆนะครับผม ตัวแตกมีเคียวอยู่ครับน่าจะรอดนะ เพื่อนเก็บคาเฟนี่มาได้ครับ และข้างบนมี creep อยู่เดี๋ยวผมจะไปเล็งข้างบนหน่อยนะครับทำหน้าที่นาครอส แต่เหมือนแพนด้าจะมานะครับโอ้ไม่ใช่แพนด้าละ ไบรอนนะครับ ตรงกลางมี creep ไหม ผมตีให้ได้นะแต่ว่าอาจจะสุดไม่ได้ว่ะเขาเคลียร์ creep หมดแล้วนะครับ เสียดายมากๆแต่ว่าทีนี้เราถอยแล้วโอเคนาทีที่สิบแปดครับบอกเลยว่าตึงจัดๆตอนนี้นะครับแล้วก็ God Slayer ตัวถัดไปนะครับเกิดเลนล่างนะครับเพราะฉะนั้นเราควรทำ creep เลนบนสูงๆนะครับเราต้องทำ creep ฝั่งตรงข้ามกับ God Slayer เสมอนะฮะเมื่อฝั่งตรงข้ามมาเคลียร์ wave เนี่ยเราจะได้มีโอกาสในการตี God Slayer เพิ่มขึ้นนะครับผมตรงกลางมีการมีการบวกกันครับแต่ว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะยังโอเคอยู่สิบสองวินาที God Slayer เกิดครับจังหวะนี้ เราอยู่กันหน้า God นะฮะ เฮ้ยตัวนี้หลุดเดียวอ่ะผมว่าพอได้อยู่นะ ไบรอนครับ ถ้าช่วยกันซัดนะครับสวย อ่า ผมว่าผมไปก่อนอย่าเล่นเยอะนะเพื่อน โอเคครับผมว่า สวย นะครับได้ทางไบรอนมาหนึ่งนะครับตอนนี้กำไรฮีโร่มากๆนะฮะ creep เข้ากลางครับ โอเคเราเล่นไม่ได้ครับไปก่อน ทำ wave ครับตอนนี้ wave บนสวยจัดๆนะครับผมเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหมาสี่ตัว เรียบร้อยครับไม่รอด ผมพลาดเองครับไม่คิดว่าเขาจะมาดักกันเยอะขนาดนี้นะตอนแรกจะไปเปิดก๊อตให้เพื่อนครับจะลูดไปเปิดก๊อต ตอนนี้เพื่อนเราครับอาศัยจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามโผล่บนสี่ตัวเปิดก๊อตแต่ว่าทิ้งก๊อตไปก่อนครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาเดินมาทันทีแต่นั่นก็เปิดโอกาสให้ creep เราครับในการตีป้อมขวาแตกครับผม แล้วก็ป้อมบนได้ป่ะ ป้อมบนเหมือนจะได้ครับผมอ่าอย่างนี้สวยมาก สวยมากๆครับผมได้สองทางเลยทีเดียวนะฮะสั่งโจมตีไปที่ไบรอนครับจังหวะนี้บวกกันหน่อยเพื่อนลิกเตอร์ยัดเลยฮะอ่าสวยแบบนี้ได้แน่นอนครับไม่น่ารอด โอเค อ่าฝั่งตรงข้ามโผล่ล่างครับมาจ้าหนึ่งตัว นะแพนด้าโผล่ล่างเฮ้ยผมว่าผมตีป้อมนี้ได้วะ เฮ้ย แล้วไอ้นี่มาไงวะโอ้โห มีเคียวครับผมว่ารอดอยู่ โอเค โอ้โห ผมพลาดเองครับนึกว่าฝั่งตรงข้ามว่าจะไปซ้อนอทางด้านของมาจ้าแล้วก็แพนด้านะโอ้โหกันป้อมเฉยว่าจะหลอยป้อมซะหน่อยนะนึกว่าจะแบบทำตัวเป็นปลาไหลได้ครับตัวแตกเลยแต่ตอนเนี้ยผมจะโดนก๊อตแล้วนะฮะ ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะ โอเค เดี๋ยวเราใช้ The Beast นะครับ ดูดเลือดคืน ดูดเลือดแบบสะใจมากครับ The Beast สวยครับ โอเคตอนนี้เราได้ สามทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ได้ God Slayer ด้วยโอกาสจบบ้านได้คือสูงมากๆนะครับวงเล็บถ้าเราไม่โยนนะ <laughs> ถ้าเราโยนนี่อีกเรื่องหนึ่งนะ อ่า หน้าที่ของนาครอสครับอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เกือบแล้วนะฮะ เกือบจะเป็นการโยนแล้ว ถ้าเป็นด้ายำกระหม่อมโดนนี่คือแบบ อืม เฮ้ย ใจเย็นเพื่อนฝูงใจเย็นอืม สวยฮะเพื่อนเก็บได้ครับเอ้ยมาจ้าน่าจะไหว โอเค ฝั่งข้ามตายสามครับทีมเราอุ้ยตายสี่ด้วยทีมเราตายแค่หนึ่งครับแบบนี้รอมๆอย่างแน่นอนนะสวยครับ ต้ม และก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับนาครอส skin ใหม่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเกิดว่าเป็น main นาครอสหรือยังไม่ค่อยมี skin นาครอสครับหรือว่าชอบท่า warp แอนิเมชันล็อบบี้นะครับสามารถจัดตามกันมาได้เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีงบไม่เยอะนะครับแล้วก็มีนาครอส skin สวยๆอยู่แล้วนะครับอาจจะข้าม skin นี้ไปก่อนก็ได้นะฮะก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชอบคลิปสนุกๆแบบนี้นะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ